บาดนี้คอยสิอวยพรให้ซุมเจ้านั่นมีไซสิทธิโชคเดิอเท้าเดินนางเด้อพรนนี้แมนพรแก้วพรทีบแมนพรล่ำเลิศดพรประเสริฐเกิดอยู่บนแดนสวรรค์เพิ่นปั่นคอยมาว่ามาอวยไซให้พรซุมเจ้าเนืองในวันบุญปีใหม่แล้วคันแมนค้นเห็ดเวียกเห็ดงานสั้นก็ให้ได้เรือนเงินเดือนก็ให้ได้ขึ้นคิดเงินกะซุมเจ้าได้มือละกองคิดท้องกะซุมเจ้าได้มือละห่าเงินบาทก็ให้ไหลมาเงินดอลลาร์ก็ ให้ไหลเขา้าย้ำกิน่นย้ำนอนขอซุ้มเจ้านั่นอย่าได้มีมืออึดอยากอย่าได้บกเงินบาทอย่าได้ขาดเงินดอนคันแมนเจ้าไปทั้งเหนือทั้งใต้ก็ให้มีผู้ซอยซู้ขนหามให้มีโชคลาบเนื้องน้องให้มีเข่าของเต็มอ่างให้ซุ้มเจ้านางเป็นมหาเศรษฐีเดาเท่าเด,า,ดานางเด้อให้ซุ้มเจ้ามีอ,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 อายุเยืนเงาวมันพันปียายได้คุ้ล้วงกินสิบปีย่าได้บกยกสิบปียายลงทานเมื่อเศร้าก็ให้ลังไหลเข้าเมื่อแรงให้ซุ้มเจ้ามีอายุวันะสุขะพละมันยืนมันยืนนะทุกคนสาธุ Bye.